ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนกับผมเด็กชายณัฐวุฒิ ตั้งอัน เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกอายุ 10 ปี ตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร วันนี้เป็นการเรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่ 88 หรือ 89 ว่าด้วยโรคหูตึง วันนี้ผมจะมาท่องกลอน
หูตึงไม่ใช่หูหย่อนนะครับ
รากเข็มขาวแก้โรคตาเติมอาหาร รากเข็มแดงรสเย็นหวานธาตุหรรษา แก้เสมหะแก้กำเดาเอาเป็นยา ทั้งรักษาแก้เจ็บตัว ลดบวมกายต่อไปก็พบกับท่านพระอาจารย์ครับ
มาไวไปไวจริงไหนเนี่ย เอาเดี๋ยวมาถือยามาอาจารย์ มันเนี่ยอย่างนี้เลยพออาจารย์บอกก็ <coughs> ขอความสุขความเจริญจงมีแต่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ตลอดถึงญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่รู้ใน ภูมิปัญญาปรัชญาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทย ตอนที่ 88 และตอนที่ 89 ในค่ำคืนของวันพฤหัสที่ 1 ตุลาคม 2563 ไปยังทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์ ก็ได้กลับมาตามปกติหลังจากที่ได้อบรมเปิดคอร์สอบรมการบ่งตาต้อด้วย หนามกัดขาวตลอด 8 วัน 9 คืน ก็ได้ เสร็จภารกิจไปที่เรียบร้อยแล้ว บางท่านก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพซึ่งก็ได้มาอบรมหลายจังหวัด ตั้งแต่เพชรบูรณ์พิจิตรกรุงเทพ ปทุมธานีชลบุรีระยอง แล้วก็ สงขลาบ้างตลอดถึงจังหวัดใกล้เคียง ที่ได้มาอบรมการใช้หนามคัดค้าวเพื่อเกิดประโยชน์และไปช่วยสงเคราะห์ คืนนี้ ก็จะได้นำสาระดีๆเกี่ยวกับการ ใช้สมุนไพรไทยในครัวเรือนในสวนของเรา ทำคัมภีร์ที่อยู่ในห้องในหิ้งในตู้ให้มีชีวิต ให้ชาวบ้านท่านทั้งหลายได้ใช้ให้เกิดประโยชน์รู้จักโทษรู้จักประโยชน์ของสมุนไพรไทย และก็ขอเจริญพรทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมไลฟ์สดเพจวัดเมื่อชมแล้วก็1ไลค์1แชร์เป็นบุญเป็นกุศล83ท่านก็ช่วยกัน ทุกท่านนะจ๊ะยุพินมุสิสารก็ขอเจริญพรทุกท่านที่ไม่สามารถเอ่ยนามเอ่ยชื่อได้ทั้งหมด แต่ขอใช้เสียงนี้ที่กำลังรับชมอยู่ สดอยู่ก็ดีหรือย้อนเข้ามาชมอยู่ก็ดีก็เตรียมสมุดปากกาไว้ให้เรียบร้อย คืนนี้เป็นยอดยาเกร็ดยาตอนที่18ตอนที่88ตอนที่88สำหรับท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เป็นผู้สูงวัย หรือไม่สูงวัยที่มีอาการ แต่ก่อนที่จะจัดยอดยาพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันโกน พรุ่งนี้เป็นวันปวารณาออกพรรษา ตลอดฤดู3 เดือนของการฝนภิกษุ จำพรรษาโดยไม่ออกไปไหนโดยไม่เหตุจำเป็นไปได้ไม่เกิน7 วันหรือสัตหาไป หลังจากวันที่1เป็นวันออกพรรษาแล้ววันที่2ก็จะเป็นการ เป็นวันเทโวโรหณะเป็นการตักบาตรเป็นการวันที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จลงจากเทวโลกหลังจากโปรดพุทธมารดาตลอด1 พรรษา เอาแล้วนะโยมเพื่อไม่เสียเวลา แก่ทุกท่านเตรียมจดสมุนไพร ซึ่งเป็นยอดยา ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้คือ1มีอาการมีเสียงอยู่ในหูดังวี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  เหมือนกับมีแมลงอยู่ในหู ใครที่มีอาการมีเสียงดังวีวีอยู่ในหูเหมือนกับมีแมลงอยู่ในหูนี่คือประการที่1 2มีเสียงผิดปกติเหมือนกับ บางครั้งได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างในหูในแก้วหูทั้งสองข้าง3มีลมออกหูบางวันก็ลมออกหูไม่ได้ยิน บางวันก็ลมไม่ออกหูบางวันก็ หูอื้อไปอย่างนั้นนะจ๊ะญาติโยม ภาษา ยาเขาเรียกว่าลมออกหูผิดปกติของลมหรือหูอื้ออาจารย์ ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้ให้เตรียมสมุดปากกาไว้1ใบมะเฟืองเปรี้ยวหยิบไม้ดูไหนอยู่ตรงนั้นอย่างนั้น อยู่หน้านั้นเลย นี่คือใบมะเฟืองเปรี้ยวอาจารย์ขยับมาอีกนิดนึง ใบมะเฟืองเปรี้ยวเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอยู่ ตามในสวนตามในรั้วขอบบ้านของคนไทยเราตั้งแต่โบราณกาล ซึ่งมีรสลูกของมันมีรสเปรี้ยวแต่เราใช้ของเปรี้ยวนะไม่ใช้รสหวานนะจ๊ะ ใบมะเฟืองเปรี้ยวเอาสดๆ1กำมือนะจ๊ะโยม เอาสดๆ1กำมืออาจารย์นี่คือใบมะเฟืองเปรี้ยวนะ ใบมะเฟืองเปรี้ยว ฮะ คงจากกันดีนะจ๊ะ อันที่สองใบขนุนอาจารย์ ใบขนุน1กำมืออาจารย์ใบขนุนสด ขนุนยี่ห้ออะไรก็ได้อาจารย์ ขนุนยี่ห้ออะไรก็ได้เก็บมา1กำมือสดอาจารย์โยม เก็บมา1กำมือสดนี่ใบขนุนนะจ๊ะ ต่อไปอันที่สาม ใบมะยมอาจารย์ รูดเอาแต่ใบของมันใบมะยมเปรี้ยวนะจ๊ะโยม ใบมะยมเปรี้ยวนะโยม รูดเอาหนึ่งกำมือสดจ้ะ ใบมะยมเปรี้ยวรูดเอาหนึ่งกำมือสด นะ ใบมะยมเปรี้ยวรูดเอาหนึ่งกำมือสด เมื่อได้ตัวยาทั้งสามอย่างแล้ว <coughs> ต้องขออภัย เมื่อได้ตัวยาทั้งสามอย่างแล้วให้นำมาตำให้ละเอียด เมื่อได้ตัวยาทั้งสามอย่างแล้วอย่างละกำมือตำให้ละเอียด เมื่อตำให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย ก็พามาย่างไฟ นะเมื่อตำให้ละเอียดแล้วก็พามาย่างไฟ จนกรอบเหลือง เมื่อตำให้ละเอียดแล้วพามาย่างไฟ อาจารย์โยม พามาย่างไฟให้กรอบเหลือง หลังจากนั้นอาจารย์หลังจากนั้น ให้ผสมกับพิมเสน1 กรัม อาจารย์ ให้ผสมพิมเสน1 กรัม แล้วให้นำลงไป หุงกับน้ำมันมะพร้าว1 ลิตร พาไปใส่ภาชนะหม้อสเตนเลส เติมน้ำมันมะพร้าว1 ลิตร หุงกับไฟถ่านอ่อนๆอ่อนๆประมาณ 15-30 นาที หุงไปอ่อนๆอ่อนๆ ประมาณ 15-30 นาที เมื่อครบแล้ว ให้กรองด้วยผ้าขาว หลายรอบสักหน่อยจนน้ำใส เมื่อครบแล้ว ให้กรองกับผ้าขาวสักหลายครั้งหน่อยนะโยมจนน้ำใส เก็บไว้ในขวดนะจ๊ะเก็บไว้ในขวด วิธีการใช้ ให้ชุบคัตเตอร์บัส ปั่นหูซ้ายและปั่นหูขวา ให้ชุบคัตเตอร์บัส ปั่นหูซ้าย และปั่นหูขวา นะจ๊ะ ให้ชุบคัตเตอร์บัสปั่นหูซ้ายและปั่นหูขวา ประโยชน์สรรพคุณของมัน บรรเทาอาการหูที่มีเสียงดังเหมือนกับวีวีวีเหมือนมีแมลงอยู่ด้านในหู สองลมออกหูบางวันก็ออกบางวันก็ไม่ออกใครเรียกแล้วไม่ได้ยินบางคนก็บอกว่าหูตึงหูหนักอย่างนั้นนะจ๊ะโยมนะ แล้วก็ หูตึงมึนหัวอยู่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อลมขึ้นเบื้องสูงแล้วก็จะมึนหัวหูตึงด้วย แล้วก็ประการสุดท้ายยังแก้ลมของตาต้อที่อยู่เบื้องบน อีกได้ด้วยนะสูตรนี้นะจ๊ะโยมสูตรนี้จำไว้ดี นี่คือยอดยาเกล็ดยาหมอพื้นบ้านไทยตอนที่88นะจ๊ะคืนนี้ก็มี2ตอนตอนที่88เมื่อโยมทำความเข้าใจแล้วจดไว้จำไว้ เอาไว้เป็นประโยชน์นะจ๊ะเจริญพรทุกท่านอาจารย์ อยู่ทางโคราชจะมีประโยชน์มากเจ้าค่ะเจริญพรถ้าโยมชนัดดา บุตรชานนท์นะจ๊ะเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันเผยแผ่ช่วยกัน นะจ๊ะโยม ปวดกรามมียาแก้ไหมมีจ้ะนะจ๊ะโยม ต่อไป ตอนที่89นะจ๊ะ ตอนที่89ใครที่มีปัญหาดังต่อไปนี้คือ1ปวดหัวเรื้อรังโดยไม่รู้จักสาเหตุ ปวดบ้างหยุดบ้างบางวันก็คือปวดตอนเช้า พอตอนบ่ายตอนสายตอนค่ำก็หาย บางคนก็ปวดตอนบ่ายตอนเช้ากับตอนเย็นไม่มีคือปวดหัวเรื้อรังปวดไม่รู้สาเหตุนะจ๊ะ ปวดหัวปวดศีรษะไม่รู้สาเหตุ ปวดบางคนก็ ปวดจนบางคนคิดว่าตัวเองเป็นโรคไมเกรน ปวดจนบางคนคิดว่ามีปัญหาเรื่องเส้นเลือดในสมองบ้างอาจารย์ ถือว่า ใครที่มีอาการปวดหัวเรื้อรัง นะปวดบ้างหายบ้างปวดบ้างหายบ้าง ลองใช้ยอดยาสมุนไพรไทยในครัวเรือนของคนไทยเรา ซึ่งเป็นสมบัติของคนไทยเราทั้งประเทศที่ได้ยินได้ฟังไลฟ์สดของ ยอดกระยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยวัดคีรีวงศ์ซึ่งตั้งอยู่ที่50หมู่9ตำบลบางพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ได้นำสาระดีๆในการดูแลสุขภาพชีวิตของเราท่านทั้งหลาย1สมุนไพรประกอบไปด้วย นะจ๊ะ ผักเส้นผีสดนะจ๊ะ15 กรัม ผักเส้นผีสด15 กรัม ทั้งใบทั้งดอกทั้งต้นเลยนะจ๊ะโยม15 กรัมชั่งให้ได้น้ำหนัก2ต้นแมงลักที่เรากินกับขนมจีนนั่นแหละโยม นะจ๊ะ ต้นแมงลักที่เรากินกับขนมจีนนั่นแหละโยม หนักทั้งหมด15 กรัม15 กรัมนะจ๊ะสดๆไปซื้อในท้องตลาดที่เขาขายอยู่นะจ๊ะ หนักทั้งหมด15 กรัมนะจ๊ะ3ใบขี้เหล็ก อ่อนกับแก่นะจ๊ะผสมกัน ขี้เหล็กที่อยู่ริมถนนที่เราใช้ดอกมันแกงนั่นแหละโยม นะ ใบขี้เหล็ก ใบอ่อนกับใบแก่ไม่ใช้ดอกนะจ๊ะโยม ใบอ่อนกับใบแก่ ที่เราใช้แกงนั่นแหละขี้เหล็กแกงกับปลาย่างนั่นแหละจ้ะโยม เอามา15 กรัมสดขอย้ำมาใช้สดนะจ๊ะ ซึ่งทั้ง3อย่างนี้อาตมาคิดว่าในประเทศไทยเราหาได้ แล้วก็สามารถที่จะ ประกอบได้นะจ๊ะโยม นะจ๊ะ ต่อไป เมื่อได้ของทั้ง3อย่างแล้วนะจ๊ะโยม เมื่อได้ของทั้ง3อย่างแล้ว ให้นำมาใส่หม้อสเตนเลส ให้นำมาใส่หม้อสเตนเลส ต้มน้ำ3 ลิตรให้เหลือ1 ลิตร ต้มน้ำ3 ลิตรให้เหลือ1 ลิตร เมื่อเหลือ1 ลิตรแล้วให้กรอง เอาแต่น้ำนะโยม ให้กรองเอาแต่น้ำหลังวิธีรับประทาน อาจารย์ ให้รับประทานก่อนนอน วันละ2 แก้วแป๊ก ให้รับประทานก่อนนอนวันละ2 แก้วแป๊ก ประมาณ 7-15 วัน อาการที่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดหัวเรื้อรัง ก็จะบรรเทาและหายตามปกติ เมื่อหายแล้วให้ตักบาตรข้าว1 ถ้วยกล้วย1 หวีนะจ๊ะโยม นะจ๊ะโยม นี่คือยอดยาตอนที่89นะจ๊ะ ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็ได้รับยอดยาแล้วคืนนี้ก็ใช้ธรรมะนะจ๊ะยอดยาธรรมะ เจ็บป่วยกายใช้สมุนไพรไทย เจ็บป่วยใจใช้ธรรมะเป็นเครื่องประดับ โดยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาการให้อภัยทาน ไม่ถือโทษโกรธนะจ๊ะไม่คิดเบียดเบียนพยาบาทผู้หนึ่งผู้ใด ตั้งตนอยู่ในธรรมนองของธรรมแค่ท่านได้ชมรายการเผยแผ่ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยแค่อนุโมทนาแค่แชร์ก็ถือว่าได้บุญแล้วแค่ช่วยอนุโมทนาแค่ช่วยแชร์ให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่คนอื่นถือว่าได้บุญแล้ว พรุ่งนี้ก็เป็นวันธรรมทนะ ด้วยดูแลรักษา กายโดยการปรับ พฤติกรรมของเราอะไรที่มันเกินไปที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นคนในครอบครัวเดือดร้อนเช่น พูดเกินไป เงียบเกินไปหรือว่าการกระทำมากเกินไปก็ช่วยลดเพื่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตครอบครัวและในชีวิตประจำวันของเรา ช่วยจรรโลงในสิ่งดีๆแถมยังทำให้เราไม่มีความทุกข์อีกอะไรที่มันปล่อยวางละได้ก็ปล่อยวางละถ้าโยมจะได้ไม่เป็นทุกข์นะจ๊ะชีวิตเป็นของมีค่า วันเวลาผ่านไปผ่านไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องพึงรักษาชีวิตพึงรักษากาย นะสละทรัพย์พึงรักษาชีวิตสละชีวิตเพื่อปฏิบัติตนเองและปฏิบัติธรรมปฏิบัติสิ่งที่ดีๆนะจ๊ะโยม กับ 1:12 น.ในค่ำคืนนี้ ซึ่ง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับฟังแต่สาระดีๆเราจะมาทวนให้ฟังว่า เราท่านทั้งหลายที่ได้รับชมได้รับฟังเป็นประจำอยู่ก็คือ1 ทุ่มเมื่อก่อนทุ่ม 30ก็เลื่อนมาเพราะบางคืนบางท่าน ก็มีภารกิจอาตมาก็มีภารกิจนิมนต์ นะ ก็จดไว้จำไว้เอาทวนนะจ๊ะ ทวนเกล็ดยายอดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตอนที่88ทวนใหม่ของคืนวันที่1ตุลาคม2563ว่าด้วย โรคหูตึง หูผิดปกติ มีเสียงเหมือนกับแมลงอยู่ด้านในหูวีวีวีเหมือนกับแมลงเทียบคลานอยู่ บางวันก็ได้ยินบางวันก็ไม่ได้ยินอันเป็นสาเหตุหรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลมขึ้นเบื้องสูงเรียกว่าลมตาต้อนะจ๊ะโยมก็จดก็จำทำไว้ให้เป็นประโยชน์ ประกอบไปด้วยสมุนไพรก็คือ1ใบมะเฟืองนะจ๊ะนี่คือใบมะเฟืองเปรี้ยว เอามาแล้วล้างให้สะอาด1กำมือสดใบมะเฟืองเปรี้ยวนะจ๊ะโยม ใบมะเฟืองเปรี้ยวนะจ๊ะ1กำมือสด2ใบขนุน ที่อยู่ตามบ้านเรานะจ๊ะโยม1กำมือสด3ใบ มะยมเปรี้ยวนะเมื่อกี้ใบมะเฟือง ทีนี้ใบมะยมเปรี้ยวนะจ๊ะใบมะเฟืองเปรี้ยว1กำมือทีนี้ใบมะยมเปรี้ยว1กำมือแล้วก็พามาตำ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 แล้วก็พาไป ย่างกับไฟให้กรอบเหลือง ย่างกับไฟให้กรอบเหลืองหลังจากนั้น ก็พาไปหุงกับน้ำมันมะพร้าว1 ลิตรเติม <coughs> พิมเสน1 กรัม เติมพิมเสน1 กรัมพาไปเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าว ด้วยไฟอุ่นๆประมาณ 15-30 นาที รองด้วยผ้าขาวสัก 3-4 รอบนะเจ้าโยมกรองให้มันใสนะจ๊ะ หลังจากนั้น ก็เก็บใส่ภาชนะไว้ ใช้ cotton bud ปั่นหูซ้ายปั่นหูขวาเช้าเย็นเช้าเย็นนะจ๊ะ คนที่มีอาการ ผิดปกติหู อื้อหูตึงหูหย่อนหูอื้อหูตึงนะจ๊ะผู้เฒ่าผู้แก่หรือเด็กเยาวชนวัยรุ่นก็ตามนะคะหัดเรียนรู้ การใช้ยานะจ๊ะ หูมีเสียงผิดปกติ ลมขึ้นเบื้องหูเบื้องสูงออกหูผิดปกติบางวันก็ขึ้นบางวันก็ไม่ขึ้นช่วงเช้าขึ้นช่วงแล้วแต่อาการของลมนะจ๊ะเก็บไว้จำไว้ใช้เกิดประโยชน์นะจ๊ะ ใช้ปั่นกับ cotton bud เช้าเย็นนะจ๊ะ นะไม่ใช้ไม่แนะนำข้อห้ามห้ามหยอด หู ให้ใช้ cotton bud นะจ๊ะโยม183ท่านครับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมไลฟ์สดชมแล้วช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะโยมนะโยมชิด โยมนันทกร โยมสว่างแล้วก็นม นะจ๊ะเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะจ๊ะ VAR VAO
เยาวภา
เยาวภานะจ๊ะช่วยกันแชร์ช่วยกันดูแลนะจ๊ะเป็นสมบัติของคนไทยเราทุกคน ที่ออกมาเผยแผ่เพื่อจะให้ญาติโยมได้เข้าใจได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันดูแลสุขภาพนะจ๊ะ เป็นสมบัติของทุกท่าน ต่อไปตอนที่89ตอนที่89ว่าด้วยโรคปวดหัวเรื้อรัง ปวดหัวเรื้อรังนี่ไม่ได้ปวดเพราะอาการไข้หวัดคัดจมูกนะจ๊ะโยม ปวดหัวโดยไม่รู้สาเหตุบางคนก็เกิดเพราะลมเพลมพัดบ้างปวดหัว ตามดวงอาทิตย์บ้างปวดตอนเช้าบ้างบางทีก็ปวดตอนบ่ายบ้างบางทีก็ปวดตอนเย็นบ้างบางทีก็ปวด3เวลาบางทีก็ปวดเวลาเดียวนะจ๊ะ กินยามาแล้วหลายสำนักกินยามาทั้งยา อะไรต่างๆนานาสาเหตุหาสาเหตุไม่เจอ ลองดู ยอดยาสมุนไพรไทยประกอบไปด้วย1ผักเส้นผีใบดอกก้านรากคือทั้ง5พูดง่ายๆ1กำมือสด <coughs> 1กำมือสด2ใช้ใบแมงลักที่อยู่ในตลาดที่เขากินขนมจีน1กำมือสด3ใช้ใบอ่อนใบแก่ของขี้เหล็กที่เราใช้ดอกแกง1กำมือสด อาจารย์โยม1กำมือสด ได้ทั้ง3อย่างเสร็จเรียบร้อยได้ทั้ง3อย่างเรียบร้อยให้นำมาต้มกับน้ำ3ลิตรในหม้อสแตนเลส3ลิตรต้องไม่เหลือ1ลิตร3ลิตรต้องไม่เหลือ1ลิตรเมื่อเหลือ1ลิตรแล้ว ก็ให้กรอง เก็บไว้ใส่ภาชนะให้อุ่นวันละ1ครั้ง ให้รับประทานวันละ2แก้วแพ็คก่อนนอน ให้รับประทานวันละ2แก้วแพ็คก่อนนอน คนที่มีปัญหา ปวดหัวเรื้อรังเท่านั้นถึงจะรับประทานได้คนที่ไม่มีปัญหาปวดหัวเรื้อรังห้ามรับประทาน เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน คนที่มีปัญหาเรื่องหูเท่านั้นถึงจะรับประทานได้อาจารย์คนที่มีโรคร้ายแรงอยู่ไม่ควรรับประทานก็ห้ามอาจารย์โยม ถือว่า เราได้น้อมนำสาระดีๆที่เป็นประโยชน์ ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะกาลเวลาโบใสนะจ๊ะกรุณาแชร์ด้วยนะจ๊ะเจริญพรนะจ๊ะ บุงหาต้นตันหยงนะจ๊ะแชร์ด้วยการาวี สมบูรณ์ช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะ สมบูรณ์รำนะจ๊ะทุกๆคนนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมหรือมา รับฟังนะจ๊ะ แล้วก็ฝากไว้พรุ่งนี้อย่าลืมวันธรรมสวนะ ให้ทานรักษาศีลรักษาศีลห้ารักษาศีลอุโบสถแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่พึงพอใจ ให้ทานคือให้อภัยทานให้วัตถุสิ่งของให้ ธรรมทานถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมนะจ๊ะเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและแก่ชีวิตของเรา เพื่อให้หน้าที่การงานของเราราบรื่นไม่มีปัญหาอุปสรรคนะจ๊ะเป็นบุญวาสนาอันสูงส่งอย่าได้เจ็บอย่าได้จนเพราะการเผยแผ่ และก็เป็นการด้วยอานิสงส์ในการที่เราท่านทั้งหลายได้แชร์ยอดยาสมุนไพร ให้กับคนไทยทั่วประเทศซึ่งเป็นเจ้าของก็ขอให้โยม อย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์วันนี้ก็ออกไปแล้ว8 9 3นะจ๊ะ ก็หวังว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่ก็ถือว่าดีกันไป คนที่ไม่ถูกลอตเตอรี่ก็ตามอำเภอใจนะจ๊ะ ก็อย่างมงายให้มากนักนะคะสู้การทำงานของเราไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมนะจ๊ะ ลอตเตอรี่นะ คนจนวกวนเล่นหวยคนรวยเขาเล่น ลอตเตอรี่ดังโบราณโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะจ๊ะโยมพอหอมปากหอมคอไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะจ๊ะโยมเอาเลยนะจ๊ะ1 ทุ่ม 55 18 นาทีนะจ๊ะในค่ำคืนนี้186ท่านนะจ๊ะที่ติดตามอยู่แฟนผมปวดมานานแล้วครับปวดอะไรล่ะ นิรันดร์เต็มแย้ม ถ้ายังไงก็โทรมานะจ๊ะสอบถามได้นะจ๊ะ062 353 6899มีปัญหาสุขภาพการใช้ยานะจ๊ะชนิตาลิมรังสีช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ NGOR อะไรนี่อ่านว่าไงเนี่ย
หงอคง
ฮะ
หงอคง
งอคงช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะ VANN
วานิสา
วันนิสาช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะอิสรีช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะป่วยเป็นไทรอยด์แบบอ้วนค่ะทานยาอะไรดีคะ จ้าก็โทรมาได้นะจ๊ะที่เป็นไทรอยด์ก็เดี๋ยวให้ สุดทองจากแก้วแชร์ด้วยนะจ๊ะนมัสการท่านผู้แชร์จ้า จ้าขอบคุณนะจ๊ะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับการใช้ยานะจ๊ะ หรือไม่เข้าใจในการใช้ยาสมุนไพรก็โทรมาสอบถามแนะนำเรื่องการใช้ยาสมุนไพรได้นะจ๊ะ062 353 6899นะจ๊ะฝากโทรมานะจ๊ะ200 กับ 6ท่านนะจ๊ะเจริญพรทุกท่านนะจ๊ะ มีคำถามอะไรไหมจ๊ะโยม จ้า ทำดีเพื่อแผ่นดินแชร์แล้วครับเจริญพรโยมช่วยแชร์กันนะจ๊ะเป็นบุญเป็นกุศลนะจ๊ะแควนตัวยง แล้วก็ วันที่29 30 31 ตุลาจน1 2 พฤศจิกาก็ไปเที่ยวที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกับยูเนสโกขอร่วมกันจัดกิจกรรม วันแพทย์แผนไทยอาจารย์ก็ไปเยี่ยมชมบูธของทางวัดคีรีวงศ์ได้ก็จะมีบริการในการพอกตา พอกเข่าพอกเท้าเกี่ยวกับปัญหาตาต้อปรึกษาปัญหาตาต้อ มียาหยอดตาและก็มียาใส่ผมที่แจกตลอดทั้ง5วันที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานคร29 ตุลาถึงวันที่2 พฤศจิกายนนะจ๊ะพบกับบูธสมุนไพร การสาธิตเขี่ยตาต้อและก็การ นวดตาต้อที่บูธใครอยู่ในปริมณฑลอยู่ใกล้เคียงก็ไปเที่ยวชมกันได้นะจ๊ะ ทั้งคนไทยและคนต่างฝรั่งตรงต่างประเทศนะจ๊ะ ปวดหัวครับนิรันดร์เต็มแย้มก็จดยาไปเลยโยม ศูนย์นิรันดร์นะจ๊ะ062 353 6899นะจ๊ะวัดอยู่ที่ไหนครับอยู่จังหวัดเดินในสุวรรณาอยู่จังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะจ๊ะโยมเดินใน นิรันดร์เต็มแย้มก็โทรมาสอบถามนะจ๊ะ ชินรัตน์ชัยรัตน์สิริจ้าสาธุค่ะท่านช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะเจริญพร ขอมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์กันทุกๆท่านนะจ๊ะเอาแล้วหมดแล้วนะจ๊ะทั้งสองตอน88 89นะจ๊ะ ดาวมงคลแชร์ด้วยนะจ๊ะติดตามท่านตลอดเจริญพรสุดทองจันจักแก้วนะจ๊ะเจริญพรนะจ๊ะ ต่อไปก็ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะ คืนต่อไปเราก็จะมาเสนอแนะเรื่องสมุนไพรเกี่ยวกับโรคจิต โรควิกลจริตนะจ๊ะคืนตอนที่90และตอนที่90และ91ว่าด้วยโรคจิตและโรควิกลจริตนะจ๊ะเตรียมสมุดปากกาไว้ในค่ำคืนต่อไป พรุ่งนี้เขาก็จะมีกิจกรรม สมโภชเรือพระที่ตลาดลังสวนอำเภอลังสวนจังหวัดชุมพรนะจ๊ะใครอยู่ใกล้ๆก็ไปเยี่ยมชมในตลาดลังสวนได้ช่วงเช้าวันที่3ก็มีการทำบุญตักบาตรเทโวนะจ๊ะ การน้องสาวปวดมานานรักษามาเท่าไหร่ก็ไม่หายยุพินนะจ๊ะสอนรัฐเดี๋ยวโทรมาได้นะยุพินนะ ยุพินใครเป็นอะไรล่ะปวดหัวปวดยังไงนะจ๊ะ จัดยาไว้แล้วครับนิรันดร์ต้มเลยนะจ๊ะโยมนิรันดร์ นะไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาถามได้นะจ๊ะโยมนิรันดร์ นะ เอาแล้วนะจ๊ะก็ขออำนวยพรให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังผู้มีใจบุญใจกุศลผู้ที่มีความรักในสมบัติชาติด้านสมุนไพรไทย ยอดยากระยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยวัดคีรีวงศ์ตอนที่88ตอน19ในค่ำคืนนี้ ก็ขออำนวยไว้ชัยให้แก่ญาติโยมผู้ที่ได้รับชมที่ได้แชร์เข้ามาชมสดหรือย้อนชมดูขอให้มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์อย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีความเจริญในหน้าที่การงาน และลูกหลานมีความสุขมีความเจริญปราศจากโรคาพยาธิกันทุกคนทุกท่านก็ขอเจริญพรสาธุด้วยแล้วก็แชร์ด้วยนะจ๊ะเจริญพร